ลูกเขยมังกรบทที่ สี่ร้อยสี่สิบสาม เด็กไร้เดียงสา พอออกจากบริษัทเฉินเฟิงก็กลับไปที่โรงแรมจินไท่อีกครั้ง เพิ่งก้าวเข้าประตูโรงแรมก็ชนกับเจ้าสามหวงและเฉินจื้อหลี่ที่ออกมาจากลิฟต์พอดี หลังจากบรรลุขั้นหัวจิ้งแล้วออร่าเจ้าสามหวงก็ดีกว่าเมื่อก่อนมากเลย แถมยังดูหนุ่มขึ้นด้วย เจ้าแสบเพิ่งเลิกงานหรอ เจ้าสามหวงถามขึ้น อืม เฉินเฟิงผงกหัวจากนั้นมองคนทั้งคู่ นี่พวกนายกำลังจะออกไป ใช่จะออกไปหาบ้านนะเอาแต่พักโรงแรมมันก็ไม่ดีอะนะ เจ้าสามหวงบอกหลังจากออกมาจากโรงพยาบาลเขาก็พักที่โรงแรมจินไท่มาโดยตลอด ถึงจะเป็นโรงแรมระดับห้าดาวการบริการและข้าวของ perfect มาก แต่เขามักรู้สึกเหมือนขาดอะไรไปอย่าง เหมือนกับไม่สบายใจไงพิกล งั้นไปด้วยกันละกันฉันก็จะหาบ้านเหมือนกัน เฉินเฟิงยิ้มบางจริงเอาแต่อยู่โรงแรมมันก็ใช่ที่ตอนนี้จงไห่ก็กลายเป็นครึ่งถิ่นเขาไปแล้ว บางครั้งจะจัดการเรื่องส่วนตัวบางอย่าง การอยู่โรงแรมทำให้ไม่สะดวกเอามากๆ ทั้งสองตกลงกันเตรียมจะออกไปข้างนอกตอนนี้เองมือถือของเฉินเฟิงดังขึ้น พี่เฟิง พอรับสายก็ได้ยินเสียงคุ้นหูดังขึ้น หูเซ่อหยวนเฉินเฟิงอึ้งเล็กน้อยคนที่โทรหาเขาคือหูเซ่อหยวน เพียงแต่ว่าทำไมหูเซ่อหยวนถึงว่างโทรหาเขาล่ะ พี่เฟิงตอนนี้ว่างไหมคะ ฉันมีของบางอย่างจะให้พี่ หูเซ่อหยวนพูดเปิดเรื่องมาก่อนเลยในสาย ของอะไร เฉินเฟิงหรี่ตาครุ่นคิด ไม่รู้ทำไมเขารู้สึกระแวงหูเซ่อหยวนไงพิกล วันนั้นที่ไปงานร่วมรุ่นเดิมเขาคิดจะสืบเบื้องหลังหูเซ่อหยวนสักหน่อยแต่โดนเรื่องอื่นทำให้ลืมไปเขาเลยพักเรื่องตรวจสอบไว้ก่อน แต่วันนี้หูเซ่อหยวนก็โทรมาหาเขาอีก เธอมีเป้าหมายอะไรกันแน่ กุญแจพวงหนึ่งค่ะ ในตอนที่เฉินเฟิงกำลังครุ่นคิด หูเซ่อหยวนพูดออกมาอีก กุญแจ เฉินเฟิงขมวดคิ้วงง ค่ะกุญแจคฤหาสน์ของเทียนชานลิฟวิ่งแอเรียคุณน้าซูเก็บไว้ให้พี่ค่ะตอนได้ยินว่าเทียนชานลิฟวิ่งแอเรียเฉินเฟิงยังไม่ทันพูดอะไรแต่พอได้ยินคำว่าคุณน้าซูมันทำให้ใจเขาหดเล็กลงฉับพลันแม่เก็บไว้ให้เขา เธออยู่ที่ไหน เขาสูดลมหายใจเข้าปอดเฮือกหนึ่ง เฉินเฟิงถึงสงบจิตสงบใจลงได้ไม่ว่าข่าวนี้ของหูเซ่อหยวนจะจริงหรือเท็จ เขาก็ลองไปดูสักครั้ง ฉันอยู่ที่เทียนชานลิฟวิ่งแอเรียค่ะ หูเซ่อหยวนบอกรอผมผมจะรีบไป เฉินเฟิงพูดเสียงขรึมพอพูดจบก็วางสายไป พวกเราอาจจะไม่ต้องซื้อบ้านแล้วล่ะ เฉินเฟิงหันมองเจ้าสามหวงและเฉินจื้อหลี่ หมายความว่าไง ทั้งสองคนทำหน้างง แม่ฉันทิ้งบ้านไว้ให้อยู่ที่เทียนชานลิฟวิ่งแอเรีย เฉินเฟิงพูดตามตรง เทียนชานลิฟวิ่งแอเรีย เฉินจื้อหลี่เบิกตากล้างแสดงความตกใจ อาจารย์อาเฉินแม่อาจารย์อาทิ้งบ้านไว้ให้จริงหรอ ทำไมหรอบ้านที่นั่นมีอะไรพิเศษหรอ เฉินเฟิงอดถามไม่ได้ มี แถมเรื่องที่พิเศษคำเดียวเลยแพง เป็นบ้านที่แพงที่สุดในจงไห่ที่สุดเลยน่ากลัวจะแพงจนขึ้นสวรรค์ เฉินจื้อหลี่พูดสีหน้าพิกลหลายวันก่อนเจ้าสามหวงคุยเรื่องซื้อบ้านกับเขา ดังนั้นหลายวันนี้เขาเลยไปจัดการสืบราคาบ้านที่จงไห่มา คฤหาสน์ของเทียนชานลิฟวิ่งแอเรียที่โด่งดังนั่นเป็นแหล่งที่เขาทำความเข้าใจเป็นอันดับแรก แต่ยังไม่ทันได้เข้าใจเรื่องการซื้อขายและการตกแต่ง ก็ต้องยอมแพ้ให้กับราคาซะก่อน ตอนนี้เฉินเฟิงกลับบอกว่าแม่เขาทิ้งคฤหาสน์ของเทียนชานลิฟวิ่งแอเรียไว้ให้หลังหนึ่ง มันทำให้เฉินจื้อหลี่ปวดใจบอกไม่ถูก เฉินเฟิงขมวดคิ้วไม่ได้พูดอะไรตอนนี้เขารู้สึกตกใจไม่น้อยเลย สำหรับเรื่องซูเจ้าชิงผู้เป็นแม่ เขาไม่ค่อยรู้อะไรมากนักความทรงจำเดียวที่จำได้คือแม่เป็นผู้หญิงที่ทั้งอ่อนโยนและเข้มงวดมาก นอกนั้นแล้วแม่ก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งนี่เอง แล้วคนธรรมดาคนหนึ่งจะมีปัญญาซื้อคฤหาสน์ของเทียนชานลิฟวิ่งแอเรียได้ยังไงกัน ตอนนี้ฉันยังไม่แน่ใจว่าเรื่องบ้านมันจริงไหม ไปดูด้วยกันเถอะ เฉินเฟิงถอนหายใจที่จริงความเป็นไปได้ที่หูเซ่อหยวนจะโกหกเรื่องนี้มันน้อยมาก แม่น่าจะทิ้งคฤหาสน์ของเทียนชานลิฟวิ่งแอเรียไว้ให้เขาจริงๆ ครึ่งชั่วโมง ต่อมาเฉินเฟิงขับรถมาที่เทียนชานลิฟวิ่งแอเรีย แต่ยังไม่ทันเข้าไปก็โดนยามขวางไว้ ดูให้ดีก่อนนะว่าที่นี่ที่ไหนหรือยัง คิดจะเข้าไปดื้อๆเลย หัวหน้ายามถลึงตาใส่เฉินเฟิงอย่างดุดัน น้ำเสียงไม่เป็นมิตรเลยสักนิด เข้าไม่ได้ เฉินเฟิงขมวดคิ้วโดนยามขวางแบบนี้เมื่อก่อนตอนเขาอยู่ที่ยู่ฉอวนซานก็เคยเจอครั้งหนึ่ง ไม่คิดเลยว่าวันนี้จะมาเจอที่เทียนชานลิฟวิ่งแอเรียอีกครั้ง ตลกละ หัวหน้ายามมองบน นายคิดว่าที่นี่เป็นที่ที่คนธรรมดาอยู่กันหรือไง อยากเข้าก็เข้าได้งั้นสิ ดูให้ดีละที่นี่นะเทียนชานลิฟวิ่งแอเรีย มีแต่เจ้าของที่จะเข้าได้ หัวหน้ายามชี้ไปที่สัญลักษณ์ข้างๆเป็นเชิงอวดเล็กน้อย คุณรู้ได้ไงว่าผมไม่ใช่เจ้าของนะ เฉินเฟิงพูดอย่างหน่ายใจ เจ้าของ ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าหนูนายนี่ตลกนะคนขับรถออดี้อย่างนายเนี่ยนะจะเป็นเจ้าของคฤหาสน์ของเทียนชานลิฟวิ่งแอเรีย นายคิดว่าเจ้าของที่นี่เป็นเด็กไร้เดียงสาหรือไง หัวหน้ายามหัวเราะหยันยามหลายคนด้านหลังเขาก็ร่วมหัวเราะไปด้วยคนที่สามารถอาศัยอยู่ที่คฤหาสน์ของเทียนชานลิฟวิ่งแอเรียได้ต่อให้เป็นแค่แม่บ้านจะออกไปซื้อกับข้าวทียังต้องขับพอร์ชเก้าหนึ่งหนึ่งของเจ้านายออกไปเลยไม่มีแบบเฉินเฟิงที่ขับออดี้ราคาห้าแสนกว่าเลยสักนิด บางทีเวลาอยู่ข้างนอกออดี้ราคาห้าแสนกว่าถือว่ามีหน้ามีตาอยู่บ้างแต่พอเอามาอยู่ที่เทียนชานลิฟวิ่งแอเรียรถออดี้ราคาห้าแสนกว่านี่ไม่มีแม้สิทธิ์ไทยจะเป็นรถประจำตัวแม่บ้านเลย แกหาว่าใครเป็นเด็กไร้เดียงสานะ ในระหว่างที่บรรดายามหัวเราะเยาะเฉินเฟิงอย่างไม่ไว้หน้านั้นก็มีเสียงเย็นชาดังขึ้นด้านหลังพวกเขา พอได้ยินเสียงยามหลายคนตัวสั่นสีหน้าเปลี่ยนทันที หูคุณหนูหู หัวหน้ายามเรียกเสียงสั่นเขาแทบยีนไม่อยู่แล้วตอนนี้ ฉันถามแกว่าแกเรียกใครว่าเด็กไร้เดียงสา หูเซ่อหยวนจ้องหัวหน้ายามอย่างเย็นชาใบหน้างามนั่นฉาบไปด้วยน้ำแข็งเย็นเยือก หลังจากวางสายจากเฉินฟิงอราวสิบกว่านาทีเธอถึงนึกขึ้นมาได้ถึงกฎของเทียนชานลิฟวิ่งแอเรียเลยรีบมาระหว่างทางเรื่องที่เธอกลัวมากที่สุดคือหัวหน้ายามจะเสียมารยาทกับเฉินเฟิงแต่ไม่คิดเลยว่ากลัวอะไรมักจะได้อย่างนั้น พออามาถึงที่นี่เธอก็ได้เห็นยามหลายคนหัวเราะเยาะใส่เฉินเฟิงอย่างไม่ไว้หน้าซะงั้น ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดถูกใจ ด้วยนะคะโปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ สี่ร้อยสี่สิบสี่ แม่ที่ไม่เหมือนกัน